ประเด็นเรื่องซาวผีซาวหลอนล่าสุดสวอังคณาบอกกับช่องวันนะครับว่าไม่ได้มีปัญหาส่วนตัวกับคุณกันจอมพลัง ส่วนคุณบุ๋มปนัดดาขอเชิญสวอังคณามาลงพื้นที่ด้วยกัน โดยสวอังคณาบอกว่าการกระทำของอินฟลูท่านนี้เหมือนกับพลเรือนไปทะเลาะกับพลเรือน ส่วนตัวมีความกังวลว่าถ้ากัมพูชารายงานเรื่องนี้ไปในเวทีโลกจะทำให้ไทยเนี่ยต้องเสียเวลาไปชี้แจง ซึ่งสิ่งที่ตัวเองพูดมานั้นเป็นเพราะห่วงประเทศชาติจริงๆ ตอนนี้ขอชื่นชมคุณกันที่ยุติการกระทำดังกล่าว และย้ำว่าตัวเองนั้นไม่ได้มีปัญหาส่วนตัวกับคุณกันครับ ส่วนคุณบุ๋มปนัดดาล่าสุดโพสต์นะฮะบอกว่าอยากจะขอเรียนเชิญคุณอังคณามาลงพื้นที่ด้วยกันค่ะ จะได้เห็นความจริงว่าประเทศไทยเราสูญเสียและเสียหายไปมากแค่ไหน จำนวนประชากรที่ไม่ใช่ทหารของเราเสียชีวิตมากกว่าของเขา ส่วนพื้นที่ภาคหนึ่งก็มีประชาชนที่สูญเสียแขนขาและดวงตาจากทุ่นของกัมพูชามากมาย ไม่มีที่ดินทำกินมานับเป็นสิบสิบปี ท่านเคยรับทราบเรื่องนี้บ้างไหมคะ ในฐานะสว ท่านควรใช้ตำแหน่งและอำนาจที่มีในมือตอนนี้ เป็นปากเป็นเสียงแทนประชาชนคนไทยมากกว่าไหมคะ ส่วนคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีครับตอบคำถามนักข่าว กรณีรัฐมนตรีกลาโหมของกัมพูชาบอกว่าการเปิดซาวผีเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นรุนแรง คุณอนุทินตอบว่านายกไทยก็มองว่าไอระเบิดที่มันเข้ามาจรวดที่ยิงเข้ามาในเขตไทย กัมพูชาทำอันตรายให้กับคนไทย โดรนที่บินเข้ามาในเขตไทย นายกไทยก็มองว่านี่เป็นสิ่งที่ละเมิดอธิปไตยไทย พอนักข่าวถามว่านี่เป็นการไฟเขียวให้กับคุณกันจอมพลังหรือไม่ นายกตอบว่าไม่ทราบ แต่ทุกคนต้องทำตามกฎหมาย